ก็สบายดีช่วงเช้าเนาะวันนี้สิพาไปบุญ ไป บุญบ้านโนนพระเจ้าเมืองโพนทองเนาะ ตอนนี้ก็ออกจากเฮือนมาแล้ว บ้านนี่ โอ้ หกไง หนทางก็เป็นทางดินแดงเนาะไปแบบนี้ก็สิฮอดก็ เป็นชั่วโมงพุ่นแหละ ทางไปก็เป็นดินแดงแบบนี้เนาะก็ต้องผ่านบ้านอ่ะโนนท้ายหนองหมากแก้วเนาะแล้วก็ ไปจนฮอดหนองแต่ก็เลยหนองแต่ไปอีก เลยหนองแต่ไปอีกก็หาหกบ้านเนาะจนสิฮอดบ้านเพิ่น หนทางก็เป็นดินแดงไปเลย ดีแต่ว่าตอนนี้แดดบ่ทันออกเป็นครึมๆเนาะครึมๆครึมฟ้าครึมฝนนี่จะได้แหละ หัวฟ้าก็มือกันตัว ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านหนองบัวเนาะแต่ว่าก็ยังอีกไกลอยู่กว่าสิฮอด นี่ก็เป็นบ้านหนองบัว เป็นหมู่บ้านที่บ่ใหญ่ดอกอยู่ติดกับอันข้างทางเนาะบ้านเรือนเพิ่นส่วนหลาย อันนี้ก็ทางเข้าบ้านเมยเข้าไป แต่ว่าเราก็ไปตรงเลยเรา อีกไกลอยู่ กว่าสิฮอด โอ้โอ้โอ้หนทางโอ้ ทั้งไงทั้งขุม บ้านเรือนเพิ่นส่วนหลายก็แม่นอยู่ติดถนนเลยเนาะ ก็ไงเข้า ม่วงกำลังใหญ่ช่วงนี้ อืมร้านซ่อมรถอาจสิมีร้านเดียวแหละในบ้าน บ้านหนองบัวต่อไปก็เป็นบ้านหนองหอ แถวนี้มีแต่หนองเนาะมีแต่หนองอย่างเดียวชื่อบ้าน <laughs> ฟังทางดีก็บ่ไป <laughs> พามาลงแต่ขุม <laughs> ดอกดอกติ้วกำลังเป็นดอกหลายอะ ดีที่ว่ามื้อนี้แดดบ่แดดบ่ทันออกอะมันเป็นครึมๆอยู่เนาะมื้อนี้ ขัวทางนี้ ก็สิเป็นขัว ไม้ แต่ว่าเป็นคานเหล็ก เป็นคานเหล็กแต่ว่าทางเทิงปูด้วยไม้กับอ่าบางอันเพิ่นก็เทคอนกรีตทับ นี่ก็เป็นป้ายแบ่งเขตบ้านหนองหอกับหนองบัว ฝั่งนี้ก็เป็นบ้านหนองหอ บ้านเรือนเพิ่น ก็เป็นตาอยู่อยู่เนาะถ้าบ่มีขี้ไงโอ้ทางกึ่งเกียดบ่จะได้น่ะ โอ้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 เบรกที่ <laughs> มันมีคุ้มก็ค่อยๆขี่ติ แดดเริ่มออกแล้วบัดนี้เริ่มร้อนแล้ว หนทางก็มีตั้งแต่ขี้ผุก เนาะสังเกตจากขี้พุกนี่ระวังขี้พุกระวังขี้พุก ขี้เจือก บ่เมาก็ล้มได้หนทางแบบนี้ เรือนหลังนี่ใหญ่เป็นใหญ่เลยว่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ ถ้าถ้าถ้าหนทางดีนี่ก็พออยู่เนาะแต่ว่า ค่อนข้างไงหลาย แถวนี้ก็ ถือว่าอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองหลายเติบห่างไกลจากเมืองห่างไกลจาก โรงหมออิหยังต่างๆอะ กว่าสิเข้าไปฮอดปากเซก็ใช้เวลาครึ่งมื้ออะเนาะแถวนี้ ยามฝนนี่แฮ่งลำบากการเดินทาง ร้านค้าเล็กน้อยน้อยในหมู่บ้านเบิด บ้านเรือนก็แม่นอยู่ตามสองข้างทางนี่แหละอยู่เรียบๆแต่ว่ามีแต่ขี้ไง นี่ก็เป็นโรงเรียน น่าจะเป็นโรงเรียนมูลประถมมูลประถมก็ ป. หนึ่ง ป. สอง ป. สามแบบนี้แต่ว่าบ่ถึงขั้นจบประถม ส่วนหลายจะฮอดแค่ ป. สามเนาะแล้วก็ พอเด็กน้อยใหญ่แล้วก็ไปเรียนอีกบ้านหนึ่งที่ว่าเป็นโรงเรียนประถมก็ไปต่อ ป. สี่ ป. ห้าแบบนี้ อ่าแต่ละหมู่บ้านนี่ส่วนหลายก็ มีแค่ประถม ถ้าเป็นมัธยมต้องไปอีกบ้านหนึ่งที่ว่าบ้านใหญ่ๆเป็นจุดศูนย์กลางระหว่างอ่าหมู่บ้านจั่งซี้ ก็เป็นขัว เป็นเลขเนี่ย มีแต่ขี้ผุกโอ้เบิ่งเนาะสังเกตจากต้นไม้ใบหญ้านี่คือแล้งจึ่งครึ่งเบิด <laughs> ทั้งแห้งทั้งแดงเนาะ ก็ สุดเขตหนองหอเนาะต่อไปก็เป็นหนองแต้ บ้านหนองแต้เมืองจำปาสัก ถนนหนทางก็โซกอยู่แบบนี้ น้ำมันเซาะลงมานะ จากมันบ่มีคลองนะพอน้ำเซาะลงมามันก็เจือนลงไปเบิด ระวังนะ สวนครัวเพิ่น เป็นร้านค้า ร้านค้าแถวนี้ก็ ถึงว่าสิบ่มีบ้านคนเนาะแต่ก็ว่าอยู่ติดกับค่ายทหารเพิ่นก็เลย มีร้านค้าขายดีแหน่ โอ้โอ้ ขี่ก็ต้องไปตามคลองแบบนี้เนาะถ้าไปจั่งซั้นไปบ่ได้ต้องไปนำคลองแบบนี้ ค่อยไปเนาะ แล้วก็ระมัดระวังเอา สังเกตนี่ มีแต่ขี้ผุก อู้ ก็สิไปฮอดนี่แบบแดงเบิด แต่งตัวดีส่ำใดไปฮอดนี่ก็มีแต่ขี้ผุกเนาะ แต่ว่าทางเส้นนี้ ก็ ถ้าตรงไปเลยนี่มันก็ออกไปใส่ อ่า เมืองโพนทองเนาะออกไปใส่เมืองโพนทองต่อไปใส่ช่องเม็กได้ แต่ว่าเขาก็บ่ได้เฮ็ดทางลาดยางเป็นทางแบบนี้ไผที่ว่าสิไปช่องเม็กบางคนแต่กี้ แต่กี้เพิ่นก็ไปทางนี้เนาะไปช่องเม็กแต่ว่าปัจจุบันนี้มันค่อนข้างใช้เวลาเนื่องจากถนนหนทางมันบ่ดีเนาะเพิ่นก็เลยโค้งไปทางจำปาสักไปปากเซพู้นเนาะ ไปทางลาดยางพู้น ถ้ามาทางนี้ก็มาได้อยู่แต่ว่ามันจะเสียเวลา ถึงว่าเส้นทางนี้มันจะใกล้กว่าเนาะมันจะใกล้กว่าไปทางปากเซแต่ว่ามันก็ค่อนข้างใช้เวลาเนื่องจากหนทางมันบ่ดี แล้วก็เป็นทางน้อยน้อยล่ะ แต่ว่า ตามข้างทางตามถนนนี่ก็มีตั้งแต่บ้านเรือนเต็มไปเบิดอยู่ แห้งเป็นแห้งช่วงนี้ ก็เข้าเขตบ้านหนองแต้เนาะ หนองแต้ใหญ่ เอิ้นบ้านหนองแต้ใหญ่ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ ก็มีโรงเรียนครบเนาะ บ่ว่าสิเป็น ประถมมัธยมต้นมัธยมปลายหนองแต้นี่มีเบิดแล้วก็มีตลาดพร้อม แต่ว่าก็เป็นตลาดบ่ใหญ่ดอกเป็นตลาดน้อยอยู่ ถ้าตลาดใหญ่ก็ต้องไปเลาะตลาดเนาะ อู้ยตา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 ย <laughs> เหย้านะ อืม บ้านเรือนเพิ่นก็แม่นอยู่ข้างทางแบบนี้ เป็นร้านค้าเล็กๆน้อยๆเนาะ ขายคนผ่านไปผ่านมาล่ะคนในหมู่บ้านนี่แหละ อันนี้คือบ่ทันได้เข้ากลางหมู่บ้านเพิ่นเนาะ ต้องข้าม ต้องข้ามห้วยไปอีก ถามว่าบรรยากาศแบบนี้มันก็น่าอยู่บ่ มันก็น่าอยู่เนาะ แต่ว่ามันติดแค่เรื่องการไปการมามันบ่สะดวกเนาะ แต่เรื่องการใช้ชีวิตการเป็นอยู่นี่ก็ถือว่ามันโอเคอยู่ นี่ก็เป็นห้วย ห้วยที่ใหญ่อะ ห้วยขมวนนั่นแหละเนาะนี่ ที่ไหลไปเมืองสุขุมาออกน้ำของไปพู้น แต่ว่าแถวนี้มันค่อนข้างแคบเนาะ ถ้าไปทาง อ่า บ้านแสนเมืองอะ มันจะใหญ่ออก จะกว้างกว่านี้ โอ้ย ต้นไม้นี่แดงเบิด โอ้ย <laughs> บ้านเรือนนี่ก็มีแต่ขี้ไง <laughs> แนมเบิ่งนี่ทาสีหยังก็กลายเป็นขี้ไงเบิด บ่เห็นฮอดสีซ้ำเนาะ เห็นแต่ขี้ไง ขนาดคนย่างซื่อซื่อก็ยังไงเนาะ <laughs> เวลาตากเสื้อผ้านี่ขี้ไงเต็มเบิด <laughs> อืม ร้านค้าบางคนเพิ่นงบหลายเพิ่นก็ติดกระจกแบบนี้ เอ้า เอ้า งัวก็ได้ งัวนี่ก็หลายนะ นำหนทางนี่บ่รู้มันมาหากินหยัง ทั้งมีทุ่งนามันก็บ่ไปเนาะ มักอยู่แต่นำบ้าน เอ่อ เข้ารั้วเข้าสวนเขา บางคนเขาก็เอามีดฟันแบบนี้ก็มี เข้าไปแบบนั้น ไปกินผลปลูกของเขาจั่งซี้เนาะ กว่าสิปลูกเกิดสิได้กินนี่งัวเข้าไปเทื่อเดียวนี่เบิดเลย แล้วก็หาเจ้าของบ่พอ บ่มีความรับผิดชอบอิหยังเนาะ เบิ่งบ้านเรือนเพิ่นนี่ก็ไงเต็มเบิดคือกัน แถวบ้านข้อยก็เป็นแบบนี้ หนทางก็ดาย เป็นแบบนี้เบิด ก็เป็นโรงเรียนเนาะฝั่งนี้ เป็นรั้วโรงเรียนนะ เป็นโรงเรียน มศหนองแต้ มศนี่ก็ย่อมาจาก มัธยมสมบูรณ์ ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้เป็นตลาดเนาะฝั่งนี้ เป็นตลาดตลาดเพิ่นจะเป็นเปิดทุกวันอาทิตย์ ไปทางนี้เด้อเดี๋ยวไปพี่ นะตลาดเป็นตลาดน้อยๆเป็นตลาดอยู่ข้างใน บ้านเรือน เป็นร้านค้าเมื่อก่อนอยู่นี่เพิ่นเปิดเป็นปั๊มน้ำมันแต่เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นร้านขายเครื่องแล้ว น่าจะเปิดร้านขายเครื่องรายได้น่าจะดีกว่าปั๊มน้ำมันเนาะ เป็นอีกบ้านหนึ่งที่ว่าเป็นบ้านที่ใหญ่ อ่าร้านโทรศัพท์อิหยังก็มี ตรงข้ามเด้ แก่นะ นี่เพิ่นก็ขายกับข้าวสุก นะ แตงโมอะ ฝั่งนี้ก็เป็นโรงเรียนประถมเนาะติดกันกับโรงเรียนมัธยมแหละแต่ว่าคนละรั้วกัน โรงเรียนประถม แล้วฝั่งนี้เป็นอนุบาล โรงเรียนอนุบาล ฝั่งนี้ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีโรงหมอเนาะบ่มีโรงหมอโรงหมอต้องไปดอนตะลา โอ้ตาเต็มรถเลยวะ อันนี้เป็นวัดทางคอนกรีตนี่ที่ขี่มานี่แม่นทางเพิ่นเทเนาะวัดเป็นของวัด เป็นทางของวัดแต่ว่าคนในบ้านก็ร่วมแรงกันเท เรือนเพิ่น ร้านขายข้าวเปียกเนาะภาษาไทยเขาเอิ้นว่าร้านขายก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ ระวังเด้อ ไปเลยไปเลย ไงหลายเนาะแถวนี้ก็ได้หนทางนี่หน้าฝนนี่ไปบ่ได้เด้อทางนี่แบบ หน้าฝนนี่เหนียวแรงเละแรงเนี่ยนี่เพิ่นถมขึ้นใหม่ ฝนที่ผ่านมาคือแบบ เละคัก ถ้าอยากเบิ่งสภาพบางตอนฝนน่ะก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เนาะเพราะว่าเคยถ่ายลงอยู่ทางเส้นนี้ งามเฮือนหลังนี้งามเนาะ งามแฮงว่ะ ค่อยๆเนี่ยค่อยๆเนี่ย มีแต่ผม นี่ให้ร้านขับรถให้เนาะมันก็บ่ทันจักปานใด อ่าบอกไปนำ อ่าเฮือนมันก็ ใหญ่แล้วงามอยู่ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็เต็มคือกัน ใหญ่แฮงว่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ มะม่วงหิมพานต์ มันกำลังเก็บได้อยู่เนาะราคานี่ค่อนข้างสูงอยู่ โลหนึ่งก็สี่สิบกว่าบาทละ เป็นเงินกีบก็โลซาวพันกีบหรือว่าสองหมื่นกีบเนาะคิดเป็นบาทก็ประมาณ สามสิบ สามสิบปลายๆประมาณสามสิบห้าสามสิบหกบาทต่อกิโล บ่รู้ว่าทางไทยมันโลเท่าไหร่เนาะแต่ว่าทางบ้านข้อยนี่ ประมาณสามสิบห้าสามสิบหกบาทนี่แหละอยู่ในประมาณนี้ ไปอีกไกลครับกว่าสิฮอด นี่กำลังมาเลยครึ่งทาง
จอกเบียร์นั่นเนี่ย
มาฮอดเฮือนแล้วเนาะตอนนี้
ทาเนี่ย
กำลังกำลังเฮ็ดกินอยู่
ทาเนี่ยห่างๆเนี่ยเลย กินเบียร์ก่อน
กินเบียร์
เออเอาเบียร์อยู่จอกเบียร์นั่น
น้ำมันล่มน้ำมันล่ม
อืม เอาออกมา
มาเด้อมาซอยจูเด้อพี่น้องเด้อบุญบานคอยได้มานี่
เนี่ย
ซอยจูอย่างเดียว
น้ำแข็งบ่มี
อันอันน่ะมาหาเอื่อย อ่ะมา
โอ้เขาบ่ทันกินหรอก เอาหลายเถอะบ่สินะเอาหลายก่อนนะ
ด้านหนึ่ง
ร้านนึง ได้หลายเถอะบ่
มาเด้อมาซอยจูเด้อพี่น้องไปตอนมันไงไง
เออเอา สี่หาคนโตๆนะงัวสามล้านปลา
แซ่บ
แซ่บด้วยเนาะ
แซ่บแซ่บ
มันก็แซ่บอยู่กับผู้มักหั่นแหละ ผู้มักก็บ่แซ่บ
แม่ครัวเนาะ
โอ้ยแม่ขั้วนี่แม่ขั้วนี่เข้ามา ทำไมกันเสียว่าแม่ขั้วเนี่ยอื่นเนี่ยเข้ามาอายเขาเนาะ แม่ขั้วมากิน
กินแล้วนะมื้อกินเนาะมื้อนี้
ได้ลงไปเอาอยู่กะล่างลูกมา นั่นจากอันหนึ่งวันทอง นัง
ไม้ไฟมันติดบ่
จักเรียกว่าว่านี่แหละ
อยู่ใจ ทานหมูมีสบ
สิ
เอาที่เอาที่จังหวะ
สิเฮ็ดต้มบ่หรือจั่งใดนะ
ต้มต้มและเด้
อ๋อ
ที่เป็นสีดูว่าพ่อ
ทานบ่กล้านะทานก็ได้ปานนั้นสอบ จะเอาซาสามซาสี่
ทางนี้ก็ยังใส่เตาถ่านอยู่เนาะนี่ <laughs> ต้องใส่ฟืนแล้วมันจึงลุกไว
บ่ยันว่าต้องใส่แก๊สบ่มีได้แก๊สบ้านเฮา
บ่มีเนาะหาซื้อยาก
พันไปอะไรอีกแล้ว
เพื่อนขอยกะล่างปกตินี่ขอยซื้อทานมาล้างยามบุญดอก
มาบ้านนอกบ้านหน้าเขาก็จะแสดงชนบท
กันเบิดบุญน่ะขอยก็ไปแหวกเพื่อนมาล้าง อ่าแล้วบุญแล้วก็ไปเอาฟืนมาล้าง
เออเดี๋ยวบุญบานให้แน่แต่ว่าเบิดบุญก็เบิดบุญจะเสียแหวกปืนมาได้
ยังไปเดินวัดผู้บ่หาม
ไปแต่โดนนะ
ไม่ได้มาจับจุพี่น้อง
เอาเอาอันนั้น
จำจุได้นี่จำจุได้นี่เด้อ
พัด
เออ
โอ้พัดจะสี
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิจับด้วยเด้อก็เจออยู่กลางหิ้วของแห้ง
มาแต่ไกลจำจุ มาแต่เมืองจำปาสักคนมาหาเมืองคนทองไม่สิเรื่องไกลเนาะ
พัดนะ บ่แม่นไกลเนาะหนทางก็ยากแรง
เออใหญ่
หมาผมเนาะ
มาเด้อกินจำจุนะพี่น้องเด้อ
ตอนนุ่มตอนนุ่มๆมาได้ก็โอ้ย
จะจะได้ไม่แห้งได้จะตามกุ้ม
ว่าควรได้พ่อใหญ่ก็มี
แซ่บอยู่บ่
แช่เย็นไหม ฮะ
มาจีมากิน
ก็เราว่าแม่งจะว่า
มาแล้ว
เป็นตาได้กินอยู่บ่เนาะทางนี่
จัก
ไปแค่ติดจ้ะ
ทางนี้ยังบ่ทันคันบันได
ไปหาใหม่มาออยติ หาใหม่มาให้พี่ใหญ่ออยแหน่
ทานใหม่ ทานบกล้ายังวะ
แกเอาเสาถากเอาเสาน่ะ
ลืมเอาใส่ทานเพิ่มกับทานหมอเห็นต้มมันเปื่อยแล้วก็เลยบ่ได้ใส่
นั่นบ่มีใหม่ออยมันบ่ติดเด้อเขาว่า
เอาดูเด้ อ่ะเขาแหละยังมาจาก
อืมได้เวลากินข้าวแล้ว
สู่ได้เลยเด้ พอเป็นยังหรอก
โอ้ยข้าเจียกับเมื่อแล้วนะ
ใส่บวง
น้อยอ่ะ แต่บ่ เจ้า
น้องพ่ออันนะของปลอมนะ
ก็จะอย่าหายถึงมือขอเฮ็ดกิน
แน่นอน
หลังจากที่กินแล้วตอนนี้สิพากันกลับแล้วครับ
เออหันหน้าเจ้า
ผูกคอต่อแขนเนาะทางน่ะเออ
หอยเจียวกูถ้าได้ผูกแขน
นี่ก็ได้มาเซ็นสองเส้น
เดี๋ยวเจียวตะกี้ไปได้ผูกแขนมาบัดนี้ได้ผูกแขนบัด
สุดปิดตู้เนี่ย แต่ว่าเศร้าแล้วบ่หลอกเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เอาหายคนนี้หายคนนี้ดีกว่าเขามันเด้อเสียไว้หายคอหายเข็นหายพญาโดค่าเด้อ
ดู
ไปน้ำปีใหม่เดือนใหม่สหอปีใหม่ด่ะ
อ่ะ
นี่สุขภาพเข้มแข็งแข็งแห้งมีอายุหมันเงินร้อยเอ็ดพันภาษา
ถือว่าเวลานาทีก็โอ้เนาะจวดมาได้เลยสามโมงยังหานาทีนะ
มีอายุวนะสุขังพลังเด้อเสียเอ้ย
อาจารย์ก็สิได้อำลาการจากไปเด้อแม่เซียวเนี่ยก็บ่เซียวเนาะ เออ ถือว่ามานี่ก็สมาพักผ่อนนะแต่สิบโมงปลายเนาะ
ทางไหนกะ
แย่กันแน่นอน
เออ มีหยังก็
ป้ากัน
จะคอยโทรหากันเนาะเออฮักแฟงก็คือเก่ากันแหละเออ
ว่าเจ้ากัน
เพราะว่าเฮานี่ก็เป็นเซียวกันมากันหลายสิบปีแล้วเนาะเออ โอ้ยประมาณสามสิบปลายปีดูจ้ะ เออแนวไรก็มีหยังก็จะคอยโทรหากันเนาะเออแม้เราก็ยิงตามเส้นทางนั่นแหละผู้สิเมื่อมันก็โอ้ยมาเบิ่งทางก็อีดูกุบกับไปซะ เออญาติรับทางก็บ่นั่นแหละ เออ อาจารย์ขอบอกขอบใจน้ำเสียวหลายๆเนาะ
เย้ขวัญที่ดีอายุดีไม่แห้งเด้อลูกเอ้ย
เออถือว่าครั้งแรกแล้วได้มา อ่าบ้าน
อายุวันนะ
ใส่ซบมือเหรอ
อันนี้นะ
สุขังพลังเด้อต่างใดใครมีเป็นลูกผู้ฮักผู้ดีของพ่อของแม่
โนนพระเจ้าเฮานี่เนาะ ก็ได้ยินซื่อๆบัดนี้ก็ถือว่ามาเห็นตัวจริงแล้วเนาะโอ้กระมวลเด้แม่ดองเอ้ยโอ้แม่เสียวลูกแม่ดอง
มีอายุวันนะสุขังพลังเด้อลูก
อาจารย์นะก็ได้กินเบียร์ก็ดอง
บ่ได้เมาดอก บ่ได้เมา
ลงมาแต่แม่ดองเลยโอ
มีสิมักเจ็บ้มักเป็นได้อยู่ดีมีแฮง
ย
มีแห้งเด้อลูกเด้อ
เจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมี
อ่าอยู่ดีไม่แห้งปีหน้ามาหากันใหม่เนาะ
ข้าปลอดภัยบ่ข้ามมาน้ำ
ไปเหิงโดน
เออ
กันมาน้ำกัน มีอายุวันนะสุขังพลัง
ถือว่าปีหน้าจะได้มาใหม่อีก
เออมา
เออ
เรียนที่พอ
เดี๋ยวผูกสองสันเลยเหรอ
เอาจะบุกแค่บ่ดิ เออเอา เออ
เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเจียเป็นเฮ้ยกันคือเก่าแหละ
วันนี้ ขับรถไปตามกอก
เอาบอกใช่ไหมเดี๋ยว
อาจ้อยผู้ให้อาจ้อยเด้อเบิดไฟล่ะ
มันจึงลังแห้งเลย
เบิดไฟได้เว้ย
เออ
โอ้หน่อยแล้วค่ะผูกให้ว่า
เอาชีวิตสำคัญเนาะโอ้
ไม่ผูกกันซะหน่อยนี่
แน่บ่ผูกซ้ำบ่ได้ผูกซ้ำหัวสองลูกสองคน
เบาไล่ก็ยังอายดูเว้ย
หน่อยคือไฟหน่อยได้ แม่เด้อเด้อสอพ่อสอแม่ได้เป็นคนลูกที่ดีเด้อ เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่มีหนึ่งวันเยอะนะดาเด้อ
มีแฮง
มามือกล่อง
ได้เงินคำ
ตากล่องตากล่อง
ฮ่าฮ่า
ผูกตากล่อง
บ่มีเงินนะ บอกว่าเอาใบแสน
บ่ได้เนาะคนบ่มีเงินเนาะ เออควรยี่อยู่ดีมีแห้ง
ในเมียผู้ได้สู้ผู้อ่าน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 กินยาเด้อเด้
เออให้เออได้เมียผู้หูสู่ผู้งาม ว่าได้เพิ่งเนาะเพิ่งลูก
อ
เพราะอะไรมีหมูกินเบียร์วะ
เพิ่งเต้าแด้คู่มือเนี่ย
ไปวัดก่อนเนาะว่าได้ผูกเกี่ยวสงจากว่าสยาได้เนาะ ผูกจะแม่เชียวกับพ่อเนาะวัดไป มันแป้งก็คือเก่าเดี๋ยวเฮา
จะเขาได้แค้นจะที่ผู้เชียว เฮ้ยจะเขาได้แค้นจะที่แก่ผู้เชียว
ว้างกัน ว่าผู้แก่แล้ว เขาบอกกันนะเป็นเชียวกันก็ยังบ่ได้ผูกแขนกันจ้ะ
มาพอ
เนี่ยอันผู้เก่งเป็นยาผู้ใหญ่ว่าที่ออกผู้เหียล่ะ
บ่ได้ยังหักกันมาหอดว่าจะ ตอนนี้นะจ๊ะ
อ่าตอนนี้เขาก็ กำลังสิออกเมื่อเนาะ จากค่ำแล้ว พากันกลับเมื่อ บรรยากาศก็คึกคืนอยู่นะคนก็มาหลายอยู่แต่ว่านี่ช่วงแรกเด้อ ตอนมาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง กำลังพากันกลับ อ่าไปก่อนล่ะ มานำกัน สี่คัน จะขับไปเต้ ยังไง ไป นี่ก็มองเพิ่นขายของแล้วบ่แดงบ่ลำหนาสิลงโรงเรียนนี่ล่ะคือ ร้านค้า สองข้างทางเลยเป็นร้านค้า ขายของเด่นของใช้เนาะ เสื้อผ้าเป็นขนมแบบนี้ โอ้ยอะไรบอท้ายเงิน บรรยากาศ ก็คึกคืนดีเนาะอย่างงานบุญปีละเทื่อเนาะบุญประจำปี ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งแบบนี้ก็เป็นการรวมตัวญาติพี่น้องเนาะที่แบบไปอยู่ห่างกันแบบนี้ก็ มากินข้าวนำกัน ตามฮีตคองประเพณีของลาวเรา แต่บางคนก็ขี่รถจักรมาบางคนก็ขี่รถไถมา ระวังถูกเลยเขาเมาระวังค่อยๆค่อยๆค่อยๆ <laughs> บ่เลข มึงสิแซงฟังไหนมึงเอาดีๆนะ <laughs> ไป ฟัง ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย โอ้ยด่าเอ้ยแม่ <coughs> เพื่อนเพิ่นอยู่นี่มีแต่หลังใหญ่ๆ ตอนนี้ก็ค่อนข้างมิดแต่เนาะต่างคนก็ต่างยิ้มแหละ <laughs> ยิ้มเบิดแหละ สำหรับคลิปนี้เขาก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะมื้อนี้ ไอ้มื้อหน้าสิพาไปทางใดก็ฝากติดตามเนาะฝากเป็นกำลังใจมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี